ค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บ๊วยค่ะวันนี้ค่ะตัวซีรีส์ Z นะคะสำหรับตลาดนะคะพี่บ๊วยมีมุมมองอย่างไรบ้างคะเพราะว่ามันมีการแบบพุ่งขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเลยแต่ถ้าเกิดใครจะเปิดลองตรงนี้ต้องระมัดระวังหรือว่าเป็นจังหวะอย่างไรบ้างคะพี่บ๊วย
ครับถ้าจะเปิด long ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะบอกว่าค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้ๆ high เดิมของ
ค่ะ
SET 50 ที่ทำไว้ในรอบนี้ที่ 932 นะวันนี้จะเห็นราคาฟิวเจอร์เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
volume ก็ถือว่าเข้ามาใช้ได้นะ
ค่ะ
178,000 กว่าสัญญานะตัว OI เนี่ยก็มีแนวโน้ม เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่ซีรีส์ U หมดอายุไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการบ่งชี้ว่า นะโครงสร้างขาขึ้นของตัวฟิวเจอร์เนี่ยยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
S50 Z24 วันนี้บวกน้อยกว่าดัชนีนะตัว SET 50 เนี่ยบวกไปเกือบ 13 จุดนะแต่ว่าตัวฟิวเจอร์เพิ่งบวกไปแค่ 10 จุด ซึ่งอันเนี้ยก็ยัง บอกว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะค่อนข้างระมัดระวังหรืออาจจะ ค่อนข้างนับลังเลว่ามาจริงไหมนะครับแต่ว่าเชื่อว่าในช่วงท้ายเนี่ยนะครับก่อนที่จะปิดตอน ช่วงประมาณ บ่าย 4:55 น.นะครับก็น่าจะ มีการไล่ราคาขึ้นมาใกล้มากขึ้น นะครับแต่ว่าถามว่าตรงนี้จะ long ไหมผมว่ารอย่อ long ดีกว่าสำหรับคนยังไม่มี position นะครับแต่ว่าถ้ามีอยู่นะถ้ามี long อยู่ซึ่งจริงๆแล้วทาง KTX เราก็แนะนำฝั่ง long มา ครับตั้งแต่รอบก่อนๆแล้วนะครับก็
ค่ะ
มองว่ายังมีโอกาสทดสอบตรง 932 จุด ซึ่งเป็น high เดิม ของรอบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แนวต้าน นับถัดไปเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็จะอยู่แถวๆโซนบริเวณ 952 นะครับ
โอ้โห
แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ยังมีรูมให้ขึ้นอีกพอสมควรนะครับ ในเชิงเทคนิคนะครับก็ นับแน่นอนหลักๆเนี่ยนะครับ นอกจากในส่วนของข่าวดีเรื่องของ Data Center นะก็ยังมีเรื่องของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
จะเริ่มมีการทยอยนับเข้ามาซื้อตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวคงต้อง รอดูเนี่ยหนึ่งยอดของยอดซื้อสุทธิของกองทุน ถ้าเน็ตเยอะนะครับออกมา
อืม
ดีเนี่ยก็น่าจะ เป็นตัวหนึ่งที่บ่งชี้แรงซื้อ ได้ดีเหมือนกันนะครับรวมทั้ง ในส่วนของการประกาศตัว NAV สิ้นวันของกองทุน วายุภักษ์ด้วยที่จะออกมานะครับว่า
ค่ะ
เราก็น่าจะเห็น
อืม
นับตัวเลขอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะอืมอะ
ก็มอง ต้านตรง 932 จุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็
932 ค่ะ
ยอดของต่างชาติในช่วง เย็นวันนี้ด้วยนะ อยากจะเห็นการกลับมาซื้อในส่วนของ Safety Future นะครับหลังจากที่ขายต่อเนื่องมา
อืม
4 วันติด แต่ว่าขายมา 4 วันติดก็จริงนะ แต่ขายในปริมาณที่มันลดน้อยถอยลงมานะครับ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ก็ดูแล้วจะเริ่มชะลอลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องดูว่าจะกลับมาขายสวนหนักหรือเปล่านะครับ
อ่าอันนี้ก็คือเหมือนแบบมีประมาณสักสองจุดหลักๆเนอะที่ให้เราจับตามองไม่ว่าจะเป็นยอดของตัวกองจากวายุภักษ์แล้วก็ในส่วนของตัวของกลุ่มฝรั่งด้วยถูกไหมคะที่ต่างชาติจะกลับเข้ามาซื้อนะคะต่อเนื่องกันหรือเปล่านะคะโอเคถ้าเกิด
นะครับ ใช่ครับ
ดูนะคะในส่วนของแผนทีเฟกเนี่ยไปแล้วเรียบร้อยแผนของทองบ้างล่ะคะพี่
ครับในส่วนของทองนะครับ ก็ยังไง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยแกว่งในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ
ค่ะ
อยู่ไม่ถึง 1% นะครับ อยู่ในกรอบช่วง 2,000 เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะตัวทองเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นตัว
ครับ
GO นะคะอยู่ที่2,683อืม
นะครับ ก็ดูแล้วยังแกว่งถ้าเป็นอิงตามราคาทอง spot นะ ก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบ 2630 ถึง 2650 นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ตัวของ GO Z24 เนี่ย จะเทรด
ค่ะ
ด้วยค่า basis เนี่ย บวกเยอะนะครับ
อืม
บวกอยู่ประมาณ
ค่ะ
35 เลย
ค่ะสิบค่ะ
ซึ่งก็ถือว่า เยอะเหมือนกันเวลาเราดูแนวรับแนวต้านนะ ในส่วนของ
ใช่ใช่
ทองเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูราคาทองโลกเนี่ย ก็ต้องบวกตัวส่วนต่างตรงนี้เข้าไปด้วยนะ ทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับ แต่ก็
อืม
มองว่าอาจจะมีการพักตัวบ้างนะครับ หลังจากที่เฟดมีการส่งสัญญาณไม่เร่งลดดอกเบี้ยรุนแรงเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คงต้องนับจับตาตัวของรายงานภาคการผลิตเดือนกันยาโดย ISM ของทางสหรัฐนะครับ แล้วก็ตัวของตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะตัวว่างานด้วยนะตัวงาน
ตัวของตำแหน่งงานเปิดใหม่ด้วยนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาว่า
อ๋อ
ครับถ้าเกิดตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยก็น่าจะทำให้ทองเนี่ยมีการขยับขึ้นไปทดสอบ
อืม
แนวต้านเดิมได้นะครับ 2,685 เหรียญ
ค่ะโอเคได้เลยนี้สำหรับตัวทองนะคะ
นะครับ ก็จริงๆยังมองเชิงบวกนะเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยครับมีการพักตัวมาหน่อยเพราะว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ
ได้เลย เสียง
แล้วก็เครื่องมือทางด้านเทคนิคอย่างตัว Modified Stochastic เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้าง overbought มากนะครับ ก็อาจจะถอย
ค่ะ
ลงมาบ้างนะครับ แต่ถ้ายืนเส้น 5 วัน 10 วันได้นะ ผมว่าพักแล้วไปต่อ
อืมโอเคได้ตอนนี้อันนี้เสียงของพี่บ๊วยเบามากอาจจะรบกวนพี่บ๊วยเร่งเสียงขึ้นนิดนึงนะคะอาจจะเสียงดังเพิ่มอีกนิดนึงนะคะพี่บ๊วยได้ค่ะพี่บ๊วยแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ อ๋อครับได้ครับ
ตัวหุ้นบ้างล่ะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่พี่บ๊วยมองว่ามันจะมีฝั่ง long ฝั่ง short บ้างอะค่ะ
ครับ ก็ ถ้าเป็นหุ้นฝั่งรองนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว STGT นะครับเป็นตัวของถุงมือยางนะครับ วันนี้เริ่มที่จะขยับขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ยังบวกมาไม่ได้เยอะนะผมมองว่าในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสผ่าน10บาทขึ้นไปทดสอบ high เดิมตรงแถวๆ13.30 บาทนะครับตัวนี้ แนะนำ trading ฝั่ง long นะครับ ครับทิศทางราคาเนี่ยถือว่า เป็นแนวโน้มขาขึ้น
ค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว
STGT
BJC นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะที่เบรกโซนบริเวณแนวต้านจิตวิทยาตรงแถวๆ25 บาทมาได้ นะครับก็
ค่ะ
นับจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปเนี่ยแถวๆ26 บาทสลึงแล้วก็27.50 บาท นะครับก็ แนะนำเทรดฝั่งรองนะครับแต่อาจจะตั้งรับหน่อยโซนบริเวณ25 บาท
อืมอืมโอเคอะได้ค่ะ
นะเพราะว่า รอบนี้เบรกเส้นค่าเฉลี่ย200 วันขึ้นมาด้วย
ค่ะ อันนี้ก็จะมีสองตัวนะ STGT กับตัว BJC นะคะ เป็นสองตัวมีแค่ฝั่งรองสองตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับเป็นฝั่งรอง2ตัวนะครับ ยังไม่มีฝั่ง short นะครับ
โอเค ได้ไม่มีฝั่ง short นะโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวไออาจจะต้องให้ทางสตูดิโอมา test ไมค์กับพี่บ๊วยกันสักนิดหลังจากนี้อีกนิดนึงเนอะเพราะมีหลายท่านบอกว่าเสียงพี่บ๊วยเบานะคะเดี๋ยวอาจจะให้น้องเข้าไปช่วยตั้งค่าไมค์ของพี่บ๊วยให้มันดังขึ้นนะคะทุกคนโอเคพี่บ๊วยขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่บ๊วยก็อันนี้เป็นมุมมองจากพี่บ๊วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทางสตูดิโอไปช่วยตั้งค่าให้นะคะนอกรอบ